วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับกับ Safe Clinic นะครับ PrEP ย่อมาจาก Pre-Exposure Prophylaxis เนาะก็คือเป็นยาที่เรากินก่อนที่เราจะไปสัมผัสเชื้อ HIV ที่จะป้องกันการติดเชื้อได้นะครับ PrEP เนี่ยประกอบด้วยยาต้านไวรัส 2 ตัวก็คือ Tenofovir บวก Emtricitabine นะครับ การกิน PrEP เนี่ย ประสิทธิภาพของมันเนี่ยขึ้นอยู่กับวินัยในการกินยานะครับถ้าเรากินยาตามที่แพทย์สั่ง อย่างถูกต้องเนี่ย PrEP สามารถป้องกัน HIV ได้เกือบ 100% แต่เมื่อใดที่เรากินยาไม่ดีหรือว่ากินบ้างไม่กินบ้างหรือว่าไม่ได้กินตามที่แพทย์สั่งเนี่ย ประสิทธิภาพในการป้องกันเนี่ยก็จะลดลงเป็นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ วิธีการกินยา PrEP เนี่ยแบบแรกนะครับก็คือเป็น daily PrEP หรือว่าเป็น PrEP รายวันนะครับแบบนี้เนี่ยสามารถกินได้ทุกกลุ่มประชากรนะครับกินวันละ1เม็ดวันละครั้งนะครับกินอย่างน้อย7วันนะครับเพื่อให้ระดับยาสะสมเพียงพอในร่างกายก่อนที่จะไปมีความเสี่ยงนะครับแล้วก็กินต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วถามว่าอยากจะหยุดยายังไงนะครับก็ส่วนใหญ่จะแนะนำว่า นับ7วันหลังจากเซ็กส์ครั้งสุดท้ายแล้วกินต่ออีก7วันแล้วก็หยุดได้แต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่เราหยุด PrEP เนี่ยเราก็ควรจะต้องมาพบแพทย์แล้วก็มาตรวจ HIV เพื่อที่จะ confirm ผล HIV ก่อนนะครับ แบบที่2นะครับก็คือ PrEP on demand นะครับอันนี้เนี่ยกินได้เฉพาะผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายเท่านั้นนะครับ การกินเนี่ยก็คือเริ่มจากการกิน2เม็ดนะครับอย่างน้อย2ชั่วโมงแต่ได้ถึง24ชั่วโมงก่อนมีเซ็กส์นะครับ พอหลังจากมีเซ็กส์เสร็จแล้วเนี่ยกินอีก1เม็ดหลังจาก2เม็ดแรก1วันนะครับแล้วก็กินต่ออีก1เม็ดหลังจาก2เม็ดแรก2วัน รวมเป็น4เม็ดต่อการมีเซ็กส์1ครั้งนะครับการกินแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ1สำหรับผู้ชายที่มีเพศสัมพันธ์ชายเท่านั้นนะครับ2สำหรับคนที่อาจจะมีเซ็กส์ไม่ค่อยบ่อยหรือว่าต้องเป็นคนที่วางแผนการมีเซ็กส์ได้เพราะว่าต้องกินอย่างน้อย2ชั่วโมงก่อนไปมีเซ็กส์ครับ กิน PrEP สดได้หรือเปล่านะครับต้องบอกก่อนว่า PrEP เนี่ยมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงในการป้องกัน HIV นะครับแต่ว่า PrEP ป้องกันได้แค่ HIV อย่างเดียว การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใส่ถุงยางอนามัยเนี่ย มันก็มีความเสี่ยงที่จะรับเชื้อโรคอื่นๆที่นอกเหนือจาก HIV นะครับคืออาจจะเป็นพวกหนองในหนองในเทียมซิฟิลิสเพราะฉะนั้นถุงยางอนามัยยังจำเป็นในการที่จะป้องกันโรคเหล่านี้ครับ ปกติยา PrEP เนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสว่าต้องจำเป็นจะต้องกินเวลาเดิมทุกวันแต่ขอให้กินทุกวันนะเพราะฉะนั้นถ้าลืมนึกขึ้นได้ก็รีบกินเลยนะครับแต่ว่าถ้ามันใกล้ถึงเวลาที่จะกินโดสถัดไปก็ไม่จำเป็นต้องเบิ้ลโดสนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราลืม1หรือ2เม็ดต่อสัปดาห์เนี่ยประสิทธิภาพในการป้องกัน HIV เนี่ยก็ยังเกิน 90% อยู่ครับ ผลข้างเคียงของการกิน PrEP มีอะไรบ้างนะครับ บางคนเป็นส่วนน้อยประมาณ 10% ของคนที่กิน PrEP เนี่ยในสัปดาห์แรกที่กินยาเนี่ยอาจจะมีอาการคลื่นไส้นิดหน่อย แต่ว่ามันอาการมันจะดีขึ้นเอง แล้วมันจะหายไปเองนะครับ ส่วนผลระยะยาวเนี่ยบางคนก็กังวลว่าอาจจะทำให้ค่าไตทำงานหนักขึ้นหรือเปล่า ซึ่ง PrEP อาจจะทำให้ค่าไตทำงานหนักขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าเมื่อหยุดกินยาเนี่ยค่าไตก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้ครับ ถ้าไม่ตรวจเลือดกิน PrEP ได้ไหมอันนี้คือเจอคนไข้หลายคนถามบ่อยมากนะครับว่าขอกิน PrEP เลยได้ไหมครับหมออะไรเงี้ยไม่ตรวจเลือดคำตอบคือไม่ได้นะครับ เพราะว่า PrEP เนี่ยประกอบด้วยยาต้านไวรัสแค่2ตัวนะครับ มันเพียงพอต่อการป้องกัน HIV แต่ไม่เพียงพอต่อการรักษานะครับเราต้องรู้สถานะตัวเองก่อนว่าเรามีหรือไม่มีเชื้อ HIV ก่อนที่เราจะกิน PrEP ได้ เพราะว่าถ้าเรามีเชื้อ HIV แล้วเรากิน PrEP เนี่ย ยามันไม่เพียงพอต่อการรักษา มันทำให้เกิดเชื้อดื้อยาได้ แล้วพอมีเชื้อดื้อยาแล้วเนี่ยเราจะรักษา HIV ค่อนข้างยากแหละ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตรวจ HIV ก่อนที่จะเริ่ม PrEP เพื่อยืนยันว่าเป็นลบนะครับ